ชาวลัคนาราศีมิถุน ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ เผลอแป๊บเดียว เข้ามากลางปีละ จะเข้ากลางกลางปีละนะครับ ซินแสหมิงจะพยากรณ์ดวงนะครับ จากเดือนมิถุนายนถึงกันยายนให้คุณเห็นภาพคร่าวๆคร่าวๆกับดวงกลางปี สองห้าหกหก สี่เดือนตรงนี้มีความหมายนะครับ หลายคนทำอะไรได้เยอะแยะมากมาย make money ได้อย่างมากมายทีเดียว อีกหลายๆคนที่คิดโปรเจกต์ไว้จะได้รู้ว่าสำเร็จหรือไม่ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ ดาวพฤหัสไปทรงคุณเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนลาภะ ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนการงาน ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครอง แล้วก็ไปอยู่กับดาวราหู ไม่ทราบว่าหลายคนจะรู้หรือไม่ว่าพฤหัสกับราหูนั้นมันเป็นคู่อัศจรรย์ ผมขอใช้คำว่าคู่อัศจรรย์ก็แล้วกัน มันมักจะบันดาลอะไรมาให้เราแบบไม่ได้คาดฝัน และในกรณีที่ดาวพฤหัสทรงคุณเป็นราชาโชคนั้น ไปอยู่ในเรือนลาภะด้วย นั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีมิถุนจะหาลาภผลการเงินการทองได้อย่างดี ประกอบกับดาวราหูที่เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ นะครับ ไปเป็นเทวีโชคก็จะบันดาลโชคดีให้อย่างมากมาย ฉะนั้นมิถุนาถึงกันยายนเนี่ยมิถุนซื้อหวยแม่นทุกงวดนะ อย่าลืม ซื้อไปเถอะ นะ ซื้อไปเถอะ มันต้องถูกรางวัลถูกอะไรบ้างแน่ๆล่ะ เพราะว่าดาวมันเดินเป็นเทวีโชคเป็นราชาโชคคู่ๆกันอยู่เนี่ย คุณคิดว่ามันเดินมาเจอกันง่ายเหรอ ถูกไหม อีกอย่างหนึ่งนะครับ ดาวเสาร์ทำมุมตรีโกณร่วมธาตุลมกับชาวลัคนาราศีมิถุน เป็นช่วงจังหวะแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัว คุณอาจจะมีความเครียดกับงานบางอย่าง งานบางโปรเจกต์ แต่ก็ขอให้คุณรู้ว่าความสำเร็จนั้นมันจะทยอยเข้ามาตามคุณสมบัติของดาวทั้งหมดที่สินแสหมิงได้อธิบายและพยากรณ์ให้ฟังไปแล้ว โดยเฉพาะในช่วงประมาณสิงหาคมที่ดาวเกตย้ายมาอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยนะ ผมมองว่ามันจะมีการเงินมีโชคดีอะไรที่เข้ามาแบบไม่คาดฝันอยู่ในหลายๆรูปแบบทีเดียว ส่วนดาวราหูที่ผมบอกว่าไปอยู่ในเรือนลาภะนั้น สิ่งที่จะอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังตรงนี้ อยากจะบอกให้คุณได้รู้ว่าดาวราหูนั้นนะครับ มันมาจากเรือนสุภะและก็ไปอยู่ลาภะ ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมิถุนแล้วตั้งใจอยากทำธุรกิจทางไกล Import Export นำเข้าส่งออกชิปปิ้งหรืออะไรก็ตามนะครับ หรือแม้แต่คุณจะไปเมืองจีนไปเกาหลีและนำสินค้าเข้ามาขาย สิ่งเหล่านี้จะนำโชคดีมาให้นานับประการ และเป็นโชคดีที่อยู่บนบริบทที่คุณเองนั้นแฮปปี้และมีความสุขกับมัน เหมือนมันได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ทำให้ชีวิตของคุณเองนั้นได้รับความสำเร็จและเจริญรุ่งเรือง ส่วนเงินสดย่อยๆนะครับที่ใช้จ่ายอยู่ตรงนี้นะครับผมอธิบายให้ฟังว่ามันจะมีเงินเข้ามาตลอดแต่ก็เป็นช่วงสี่เดือนที่ ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นใช้จ่ายสิ้นเปลืองมาก อย่างว่าแหละครับบางทีเงินมันก็ได้ไม่ง่ายเงินบางอันที่เราหวังไว้มันได้ง่ายเหลือเกินมันก็ถูกจ่ายออกไปง่ายเช่นกันแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นเงินไม่ขาดมือแน่นอน ส่วนในเรื่องความรักนะครับก็เป็นช่วงอะไรที่ดีมากดาวเจ้าเรือนคู่ครองไปอยู่ในเรือนลาภะนั้นคู่จะให้ลาภหรือเป็นคนที่มีโชคดีในด้านความรักคนโสดจะได้เจอเจอคนที่ถูกใจ คบหากันแล้วนำความทำนำนำพาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองมาให้ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับคู่จะนำพาสิ่งที่ดีมาให้ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของเงินหรือว่าลู่ทางต่างๆในเรื่องของงานก็ตาม ผมมีวงเล็บไว้นิดเดียวนะครับชาวมิถุนดาวเจ้าเรือนคู่ครองความรักไปเป็นลาภะ ใครที่เป็นมิถุนและรู้ตัวว่าตัวเองเสน่ห์แรงๆระวังเรื่องรักซ้อนด้วยนะครับ นะครับที่ใดมีรักซ้อนที่นั่นแม่งก็มีความวุ่นวายหนึ่ง คุณจะต้องมาคอยระแวงว่าอีกคนจะจับได้ สองคุณต้องแบ่งเวลา นะครับบางทีถ้าคุณคบซ้อนแล้วคุณต้องกินข้าวกับคนนี้ด้วยเพื่อเพื่อคุณจะได้มีความรู้สึกว่าได้ให้ความสุขกับเขาคุณต้องกินทีเดียวสองที่อย่างเงี้ยอ้วนไตหานะฮะฉะนั้นนี่ผมผมไอ้ นะเนี่ยคนรุ่นเก่าเขาบอกกันมาแบบนี้แหละ เออนั่นแหละก็ต้องดูให้ดีเหมือนกันรักซ้อนแน่นอนคุณ คุณทำตัวเป็นประชาธิปไตยเสมอภาคคงไม่ได้หรอกที่ต้องให้แต่ละคนเท่ากันงั้นชีวิตคุณเหนื่อย มันต้องมีคนนึงได้มากคนนึงได้น้อยอยู่แล้วหรือว่าคุณไม่สามารถที่จะทำอะไรให้ทุกคนได้พอดีฉะนั้นชาวมิถุนถ้าคุณไม่เซียนพอคุณต้องระวังสิ่งเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเหนื่อยใจห่าเลยงานกำลังดีๆต้องมาระวังเรื่องความรักอีก นะครับอันนี้ไม่ได้นะไม่ได้สอนนะแต่บอกกันตรงๆแต่เอาเป็นว่าคุณจะมีโชคดีในเรื่องความรักกันแล้วกันเสน่ห์เลยเนี่ยไม่ต้องมาแขวนคุณผมคุณแผนเลยเลยเนี่ยดวงเสน่ห์จากดวงในโดยเนื้อแท้เลย นะฮะฉะนั้นชาวมิถุนหน้าตาไม่มีปัญหาเกินไป <laughs> ความรักสำเร็จแน่ๆนะเอ้าขอชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านโชคดี นะกับดวงช่วงกลางปีสองห้าหกหกมิถุนาถึงกันยายนซินแสหมิงไปก่อนสวัสดีครับ
ช่องทางในการติดต่อขอใช้บริการศาสตร์ต่างๆจากซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ไลน์ Official ไอ ดี at master ming หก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  อย่าลืมนะครับ มีแอดด้วยนะครับ ขอให้สุขเฮงรวยทุกท่าน สวัสดีครับ